นี่คือเรื่องของเจ้าหญิงผู้บอบบาง ที่ดันมาติดอยู่ในเตาอบของเมืองไทย ใช่ครับ เรากำลังพูดถึงสตรอเบอรี่ แล้วเจ้าหญิงสตรอเบอรี่จะรอดไหม มาดูกันครับว่าเธอจะสู้กับอากาศร้อนๆบ้านเราไหวหรือเปล่า คือมันเป็นผลไม้เมืองหนาวที่ต้องมาโตในประเทศร้อนๆนะครับ อารมณ์เหมือนหมีขั้วโลกไปติดเกาะเลย แล้วเจ้าหญิงองค์นี้ขยายพันธุ์ยังไง บอกเลยว่าไม่ใช่เมล็ดครับ แต่เป็นวิธีที่แบบไฮโซมาก มันเรียกว่าไหลครับ นึกภาพตามนะ มันคือสายสะดือที่ส่งจากต้นแม่ไปสร้างต้นลูก คือต้นแม่จะส่งสายสะดือออกมา เราก็แค่จับปลายมันปักลงดิน พอมีรากปุ๊บก็ตัดชึบเลย แค่นี้เองครับ ได้ต้นใหม่มาปลูกต่อแบบฟรีๆเลย ง่ายสุด แต่การมีต้นใหม่นั่นแค่เริ่มต้นครับ ความท้าทายจริง ๆ คือการเลี้ยงเจ้าหญิงองค์นี้ให้รอด เพราะเธอเรื่องเยอะมาก โอเค นี่คือ สาม สิ่งที่เจ้าหญิงเกลียดสุดๆ ดินแฉะ ใบเปียก แล้วก็แดดตอนบ่ายจัดๆ ห้ามเด็ดขาดเลยครับ คือมันยากมากจนคนปลูกเขาบอกว่าการปลูกสตรอเบอรี่ในไทยเนี่ยเหมือนท้าทายพระเจ้าเลยทีเดียว และผลที่ได้มันต่างกันสุดๆเลย บนดอยนี่ลูกใหญ่หวานเจี๊ยบ แต่พอมาปลูกที่ราบ ลูกจะเล็กจิ๋วแถมเปรี้ยวปรี๊ด
แต่ถึงจะได้ลูกเล็ก ๆ มาเนี่ยนะ ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากแล้วครับ มันคือความภาคภูมิใจเลยล่ะ
สรุปแล้วนี่คือเรื่องราวการต่อสู้ที่ทั้งกล้าหาญและแอบฮาของสตรอเบอรี่ในบ้านเราครับ ความรู้เทคนิคดีๆ เรื่องราวเรื่องเล่ากับการปลูกพืชผ่านภาพการ์ตูน แบบสนุกๆ ติดตามกันไว้ได้เลย แล้วพบกันใหม่เล่าเรื่องปลูก สวัสดีครับ